สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้ครูจันนะคะ จะพาเด็กๆมารู้จักเกี่ยวกับโรงเรียนของเรากันนะคะ โรงเรียนของเรานะคะ ชื่อโรงเรียนบ้านบางกุ้งค่ะ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลบางกุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี โรงเรียนของเรานะคะ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ต่อไปเรามารู้จักบุคคลที่อยู่ในโรงเรียนของเรานะคะ คนแรก
โรงเรียนของเราน่าอยู่
ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ชื่อผอ.กรวีโพทองค่ะ
เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่
ต่อไปเป็นครูประจำชั้นอนุบาล2นะคะ ชื่อคุณครูจันทราสง่างามหรือว่าครูจันค่ะ
ชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
ชั้นอนุบาล2เรานะคะ ก็มีคุณครูพี่เลี้ยงค่ะ คือครูดีมหรือว่าครูสิริพัฒน์สิริพนาภิรัตน์ค่ะ ต่อไปชั้นอนุบาลศึกษาปีที่3นะคะ คุณครูปีมลศรีเสนคุณครูกติกค่ะ เป็นครูประจำชั้น
เราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเรา
ต่อไปเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะครูประจำชั้นคือครูอุดมอินสุขกับคุณครูประภารัตน์สง่างามค่ะ
ใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรง
ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ คุณครูสุมนาอ่ำสกุลกับคุณครูกาญจนาเพ็งน้อยนะคะ เป็นครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่3คือคุณครูดารุณีบุตรพันธ์กับคุณครูชื่นกมลทองดีค่ะ
เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไป
ชั้นประถมศึกษาปีที่4คุณครูสุจิตาแก่นเชื้อชัยกับคุณครูยุพเรศสอนชัยค่ะ
เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
ชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะ คุณครูสยุมพรบุตรขุนทศค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะ คุณครูนารีอุ่นเมืองกับคุณครูกฤษกรจงชาญสิทโธค่ะ บุคลากรในโรงเรียนของเรานะคะ รวมทั้งหมด 16 คนค่ะ ต่อไปเรามารู้จักสถานที่ต่างๆในโรงเรียนกันนะคะ โรงเรียนของเราก็มีอาคาร 105/29 นะคะ หรือว่าอาคารสีเขียว ซึ่งอาคารนี้นะคะจะประกอบด้วย 5 ห้องเรียนค่ะ
ก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน
อาคาร 105/29 นะคะ ก็มีห้องสมุด ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องสังคม ห้องคณิตศาสตร์ และก็ห้องศิลปะค่ะ
ก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน
ต่อไปเป็นห้องเรียนของเรานะคะ อันนี้เป็นห้อง เรียนของชั้นอนุบาลปีที่ 2 ค่ะ และห้องอนุบาลปีที่ 3 ค่ะ อยู่ในอาคารเดียวกัน ต่อไป เป็นอาคาร 017 ค่ะ ประกอบด้วย 8 ห้องเรียนนะคะ
ก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน
อาคาร 017 ก็มีห้องพักครู ห้องป.1 ห้องป.2 ห้องป.3 และชั้นบนก็จะประกอบด้วยห้องชั้นป.4 ป.5 ป.6 และห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ อาคารโรงอาหารนะคะ ก็ประกอบด้วยห้องครัวแล้วก็ที่นั่งสำหรับเด็กๆรับประทานอาหารค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่
จะเป็นห้องสหกรณ์สำหรับขายขนมให้เด็กๆนะคะ
ก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน
ด้านข้างของอาคาร 017 นะคะ จะมีห้องน้ำอ่างล้างมือสำหรับเด็กๆทุกคนค่ะ
ก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบ
เด็กๆคงจะรู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนบ้านบางกุ้งกันมากขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน